ฮัลโหลสวีดัสสวัสดีนะทุกๆคน วันนี้นะเราก็มาตามหา skin แบบใหม่ๆกันอีกแล้ว เราก็จะมาตามหา skin ตัวละครตัวใหม่ๆในห้อง Backroom สีเหลือง แล้วก็ไปตามหา skin ใหม่ๆ ในห้องของเจ้า Rainbow Friends อีกแบบนึงเนาะ ก่อนอื่นเนี่ยตามมาก่อนเลยนะ เดี๋ยวจะพาไปหา
ไปด้วยไปด้วย
skin ใหม่อีกห้องนึง
แล้วแมปนี้มีทั้งหมดกี่แบบใหม่ล่ะ
แบบนี้เหรอ ถ้าเป็นแบบใน Backroom แล้วก็จะมีใหม่ทั้งหมดเนี่ยด้วยกัน6แบบไปนะมาสดๆร้อนๆเลยล่ะ
โอ้โหตั้ง6แบบเลยเหรอ
เจ้าหมาคาเลตยืนทำอะไรอยู่แถวนี้ อ๋อ นายเห็น skin ใหม่ใช่ไหมอยู่ตรงนี้นี่เอง
อุ้ยแล้วไปยังไงอ่ะ
ครับนี่ถึงแล้ว เก็บได้แล้ว มันก็คือเจ้าเบนดี้อิง
เย้ชโยได้แล้ว
แต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นเบนดี้อิงที่โดนเจ้ากริฟสีดำครอบงำนะ
อาจีเดี๋ยวกันนะตัวสีดำไม่ยังจะถูกครอบงำอีกแล้วนี่โอ้โห
เฮ้ยเจ้าน้ำหมึกเบนดี้เอ้ยดูคอของมันดิ ดูหัวมันดิกระดิกกระดิกอย่างเลยอ่ะ
ปากยับเลยดูดิ
พอถึงก็ปากหงิกปากงอเลยนะ นี่เรากลายเป็นเจ้าหญิงเหรอเนี่ย เป็นเวอร์ชั่นคลุ้มคลั่งเลยนะเนี่ยปะไปตามหา skin ตัวต่อไปกันเลยละกัน
ไปตัวที่สอง
ตัวที่สองต้องเลี้ยวมาทางนี้
โอ้ยไปเร็วไปเร็วเดี๋ยวลูกพี่มา
กระโดดข้ามตู้ไม้มาก่อนเฮ้บนี่
รอด้วยอุ้ยไกลมาก
มาแล้วลวกเพ่เบนมาแล้ว
โอ้ยลูกพี่มาไวจุง
ทางนี้แล้ว <laughs> ลวกพี่เขามาไวครั้งหน้าเราจะต้องเจอแมวป่าฟฟ้า
ว้านี่เสือป่าจระเข้
หลอกล่อมันกัน
อันนี้หนีหมามาเจอแมวนะ
<laughs> นี่น้องหมามาเจอน้องแมวนะ
โอ้โอ้โอ้โดนบังหน้าโดนบังหน้า
ล้างดำกัน แล้วก็มาเก็บกล่องกระดาษกับพี่เคนตรงนี้ตรงนี้
มาเก็บแล้วมาเก็บแล้วอุ้ยเมื่อกี้เจอฟ้าฟ้าแล้วโอ้โหดักหน้าเลย
ระวังเจ้าแมวป่าฟ้าฟ้ามันตามมานะ ทางนี้เร็ว ทางนี้ทางนี้
มาแล้วมาแล้ว
ให้ว่องให้ว่อง ทางนี้ก่อน
เหยียบมิดเลยเขาบอกวางกล่องตรงนี้เหรอ
เอากล่องกระดาษมาวางตรงนี้ถ่วงน้ำหนักเอาไว้ พี่เคนตามมาตามมา ทางนี้นะทางนี้ ตามเขามาระวังด้วย
อุ้ยไม่ต้องบอกก็รีบตามอยู่แล้ว
ระวังตัวด้วย ระวังมิสเตอร์เครปนะ นี่ skin ใหม่มันแอบอยู่ตรงนี้ ตรงมุมห้องตรงนี้
เฮ้ยคุณมิสเตอร์เครปผมไม่ได้มาเอาสูตรแคปปี้เบอร์เกอร์ซะหน่อยว้าอย่ามายุ่งนะ
ให้เราได้ skin ใหม่มา ก็คือเจ้าภู ตัวนี้ชื่อว่าภูใช่ปะ
อาจีก้อนหินเหรอ
ไม่รู้ว่าตัวอะไร แต่ว่าเขาชื่อว่าภูนะแต่ว่าโดนติดเชื้อกริดเข้าครอบงำอีกแล้วอ่ะ
อันนี้มันภูเขาชัดๆเลย
ภูก็ยังมาเนี่ยเขาบอกว่าเจ้าภูเนี่ยมีหลาย skin หลายแบบไปนะ มันมีเพื่อนๆของมันอีกนะ
จริงนี่
แต่วันนี้มาตัวเดียวกัน <laughs> ไม่รู้ว่าอนาคตจะมาอีกหรือเปล่านะ เฮ้ยเราลอดช่องได้แต่ว่าติด
อ้าวเฮ้ย
<laughs> รูดมากันรูดมากัน
โอ้ยพุงใหญ่แล้วเนี่ยอ้าวไอ้ ติดโอ้ออกไม่ได้
ก็ตัวมันใหญ่สามเหลี่ยมไง
ว้าโอ้โหออกไม่ได้โอ้ยติดพุงโอ้ยช่วยด้วยครับโอ้ยกลับบ้านดีกว่า
เฮ้ยประตูปิดแล้วเปิดประตูใหม่แล้ว
เอาเฮ้ยโอ้โห ไปไม่ทัน
เปิดประตูใหม่ก่อน
รอด้วย มาแล้ว
นี่แล้วทางนี้ข้ามสะพานไม้ไปก่อนไปหยิบค้อน เอาค้อนก่อน
ได้เวลาทุบอ้อมละมาเดี๋ยวลองตอกนี้ข้างในหินมีอะไร
ไม่ใช่ เราจะไปทุบประตูกันต่างหากเล่า เอาล่ะ เราจะว่ามาที่สปอนนั้นก่อนนะ จะให้ย่นระยะเวลาไม่ไกลมากกันเนาะ มาแล้วทางนี้ทางนี้ เลี้ยวนิดนึงเลี้ยวนิดนึง
ไปเดี๋ยวไปซ่อมของกันแล้ว
นี่ ทางนี้ เลี้ยวกลับมาทางนี้หน่อยนึง
ประตูใครพังอ่ะ
เราจะไปทุบประตูให้พังต่างหากเล่า
เอ้าไม่ได้ไปซ่อมประตูเขาเหรอ
เราจะไปที่ห้องท่อระบายน้ำเพราะว่าจะเข้าไปในห้องเดือดร้อนยังไงล่ะ
โอ้ยเดือดร้อนอีกแล้ว
เฮ้ยห้องนี้เขาต้องมีการอัปเดตใหม่ดิ
ไปทุกวันเลยชวบ
แล้วเปิดประตูกันนะฟึบระวังเจ้าเดือดร้อนนะ
โอ้โห เจ้าของบ้านเขารออยู่ข้างหน้าเลย
เขาเฝ้าบ้านอยู่เลยล่ะเข้าประตูเดิมไหมพี่เคนตรงไปก่อนแล้วทะลุประตูไปเลยเปิดประตูกันนะแล้วก็เอาค้อนมาทุบตรงนี้
อ๋อตู้เขาพัง
นี่ไงเราก็จะได้เจ้าแมงมุมมาค่ะไอ้เหมือนให้ไมครับเลยอะแต่ว่าเป็นแมงมุมที่ใส่หมวกนะ
โอ้โหทุบสตู้เขาพังเลยเนี่ย
ดูหมวกดิหมวกนั้นน่ารักมากเลยอะเป็นสีเรนโบว์ด้วยนะ
น่ารักแอบเบลมากเลยดูสิโอ้น่ารักจุงเสียดายไม่มีใบพัดข้างบนน่ะ
ดูดิพี่เคนแมงมุมมีขาตั้ง6ขาน่ะ
อุ้ยเห็นแล้วขนลุกอะอ้อมยุย
ตัวนี้ก็ติดเชื้อกริชสีดำเหมือนกันโอ้ยเจ้าสัตว์สีดำนี่มาทุกตัวนะเนี่ยเอาล่ะออกไปดูดิ
โอ้โหเห็นชัด
หมาเป็นไม่เห็น
<laughs> เฮ้ยน่ากลัว
ทางนี้นะทางนี้โลกเพตามไม่ทันแล้ว
ดูขามันดิ โอ้ยขนลุกอะดูมันหยุบยุยหยุบยุยยุยเยยุยเยเลยอะ
ระวังตุยนะค่อยๆมา
ตอนนี้คนเล่นจะตุยแล้ว
ทางนี้ อย่าเพิ่งตุยทางนี้รอดก็ไม่ตุยนะทางนี้ทางนี้ตรงมาก่อนตรงมาก่อน
ไปที่ห้องไหนเหรอ
นี่ห้องระบายน้ำเหมือนเดิมนั่นแหละ
อ๋อแบบเดียวกับเมื่อกี้เหรอ
ใช่ต้องเปิดประตูให้ได้กันนะโอ้ย
ชว บโอ้ติดขา
ดูดิ กลมทั้งสองคนเลยอ่ะนี่ลงท่อน้ำเลยทางนี้พี่เคนลงท่อเลย
หาท่ามาริโอชวบบุ๋ย
นี่ลงมาแล้วระวังด้วยนะนี่ทางนี้ทางนี้ก่อนทางนี้ก่อนนี่ตรงนี้ตรงนี้เลี้ยวมาหน่อยเลี้ยวมาหน่อย
หาตรง obby
ใช่ใช่ใช่เราไม่ออบบี้
แต่เราไม่ obby นะเพราะถ้วยเราอยู่ตรงนี
เราเก็บ skin ใหม่เขาก็คือวิลเลเจอร์
้ อ่ะเฮ้ย
จากในไมครับแต่ว่า
<laughs> มายังไงล่ะเนี่ย
เขาโดนกริสสารสีดำเข้าครอบงำให้มาอยู่ในห้อง backroom สีเหลืองนะสิ
โอ้ไม่คุณชาวบ้านไม่น่ารอดแล้ว
ดูแขนของเขาสิแขนของเขาเนี่ยทำไมมาถึงได้แบบว่ารวมเป็นแขนเดียวกันแบบเนี้ย
ไหนนายมีอะไรขายบ้างไงอ่ะแฮมอ่ะแฮม
เอาให้มาให้มันยังไม่มีของขายนะ
อาจี
ช่วงนี้ให้ฟรีไปกัน
โอ้ยลูกพี่จะมาช้อปปิ้งแล้วอ้าวไปไหนละ
เฮ้ย เอ้าทำไมหายไปต่อหน้าต่อตาเลยอ่ะ
โอ้สงสัยเขากลัวคนชาวบ้านนะเนี่ยโอ้ยชาวบ้านแข็งแกร่ง
เขาไปสปอนที่ใหม่หรือเปล่า
ดีแล้ว
ทางนี้ตรงมาก่อนระวังเจ้าแม่ป่าป๊อปป้าเจ้าแม่ป่าป๊อปป้าเนี่ยมันอยู่แถวนี้นะ
<laughs> นึกว่าจะไม่รอดแล้วนะ ไปเร็วไปเร็วมันตามมาแล้ว
เปิดประตูก่อนเปิดประตูก่อน
อุ้ยจมูกมันดีจุง
เร็วค่ะเปิดประตูทางนี้เร็วอุ้ยขาก็สั้น
เปิดแล้วเปิดแล้วไปกันเร็วไปกันเร็ว
เฮ้ยเสื้อก็ยาวแถมขาสั้นอีกต่างหากเนี่ย
ดูขาดิ กว่าจะก้าวให้แต่ละก้าวเนี่ยกระดึบกระดึบกระดึบ
ต้องเรียกได้ว่ากระดึบมากกว่านะนี่ลงหลุมก่อนโอเคลงมาแล้วใช่เปล่านี่ผ่านประตูล่องหนนี้มา
ชวบ
แล้วก็เก็บ skin ได้เลยก็จะได้ skin ของเจ้าแกะน้อยมาตัวนี้มันชื่อว่าวูดี้หรือเปล่าอ่ะวูลี่ใช่ปะ
อุ้ยน่ารักเชียวท่าทางจะนุ่มนิ่มน่าดูน่ากอดอ่ะ
เจ้าวูลี่ นี่เป็นเจ้าแก่น้อยสีดำนะหรือเรียกอย่างหนึ่งว่าแกะดำเอ้ยดูดิมันโดนกริดเขาครอบงำเหมือนกันนะเนี่ย
อย่างนี้ต้องมาเล่นนับแกะกันดีกว่าแกะน้อยหนึ่งตัว
คล้ายๆกับว่าเหมือนเขาจะมาจากอแมนด้าหรือเปล่า
แกะน้อยสองตัว
ยังไม่นอนอย่าเพิ่งนับแกะ
อ้าวเหรอ
ทางนี้แล้ว
<laughs> ว้าสองตัวก็ง่วงแล้ว
ยังไม่ได้นับก็ง่วงแล้วล่ะทางนี้ทางนี้เลี้ยวก่อนเลี้ยวก่อนตรงมาก่อนตรงมาตรงมาเรื่อยๆอย่าเพิ่งหลงทางนะ
ใครจะมาขวางเอาขนแกะพุ่งชนเลยนะ
เดี๋ยวสงสารวิกผมเขามั่ง
ไปเดี๋ยวไปเรา fighting ละอ้าว
นี่ลงหลุมนี้
ลุยเลย
ลงมาแล้วระวังด้วยนะ
คิงไอมา
ชิงไอก็อยู่แถวนี้เก็บ skin ก่อน
ไอจริงมาบวกกันเลยเก็บกัน
โอ้โหว่าแล้วเชียวนี่ไงไอศครีมเจ้าฆาตกรไอติม
อุ้ยตัวโปรดพี่เคนนี่นะไม่เจอกันตั้งนานแน่
เป็นตัวโปรดแล้วล่ะนี่เจ้าฆาตกรไอติมโอ้ยนายก็ติดเชื้อกริดเหมือนกันเหรอ
โอ้โหอย่างนี้เขาก็ต้องโหดขึ้นเป็นสองเท่าอะดิ
ดูแขนของนายสิ นี่นายไม่ได้ขายไอติมแล้วเหรอนายหลงเข้ามาอยู่ในห้อง backroom ละแซ่
เขาเปลี่ยนอาชีพแล้วช่วงนี้อากาศหนาวนะ <laughs> ฝนตกทุกวันเขาไม่กินกันแล้วไอติมอ่ะ
อากาศร้อนจะตายอยู่แล้วโอเคเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ map ที่2กันต่อเลยเนาะใน map ที่2นะคะเราจะไปตามหา skin ของเจ้า Rainbow Friends ค่ะเขามีอัปเดตออกมาใหม่นะ
อุ้ยขอบอกเลยนะแบบนี้น่ารักทุกตัวเลย
น่ารักทุกตัวแต่ว่าต้องระวังนิดนึงมีกับดักมาด้วยแหละอยู่แถวเนี้ย
จริงดิ
กับดักเจ้ากรีนไงเอ้ยดูดิเหมือนเจ้ากรีนจะปีนเสาได้หน่อยนึงอะเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเจ้ากรีนมันตามเขาเคนล่อไว้ล่อไว้
โอ้โหระวังอ้อมโอ้โห มันเจ้ากีมันโดดจุง
เฮ้ยแถวเนี้ยมันจับเด็กอยู่ไปทางนี้หรือเปล่าตรงไปตรงไปนั่นไงเจอแล้วเจอแล้วพี่เคนได้แล้วได้แล้วนี่ไงพี่เคนเราเก็บ
มีป่ะ เย้
skin ของอแมนด้าได้
อุ้ยเจอมันได้อีกแล้วอ้าว
เฮ้ย
มันแปลงร่างไม่ได้อ่ะ
แต่ว่ามันยังแปลงร่างไม่ได้อะเนาะ
ไอ้จื๋ยโอ้แปลงแล้วน่ารักจะตายอ่ะ
คือแบบว่าแบบมันอาจจะยัง bug อยู่นะแต่ว่า
โอ้อยากเห็นจุงเบย
เราก็รู้ที่ซ่อนของมันแล้วแหละแล้วเราก็เก็บ skin ของมันสะสมไว้แล้วเราไปที่ outside ข้างนอกกันก่อนเนาะข้างนอกเนี่ยพี่เคนทางนี้
ตรงนี้เหรอ
เห็นอะไรบ้างปะเนี่ยเห็นชัดมากเลยมันวางอยู่ตรงเนี้ยนี่ไงเราปลดล็อกเจ้าบลูสีทองได้เนาะ
โอ้โหเหลืองอร่ามเลยทีเดียว
แต่เขาว่ามันเหมือนสีเหลืองนะแต่จริงๆแล้วมันคือสีทองคำใช่ไหม
สวยสวยสว่างจนแสบตาเลย
ก็ยังแปลงร่างไม่ได้เหมือนเดิมนะเก็บสะสมไว้ก่อนละกันเข้าไปข้างในก่อนเนาะ
จะไปได้สักตัวไหมวันนี้
นั่นน่ะดิมันจะแปลงได้สักกี่ตัวเนี่ยหรือว่าจะแปลงไม่ได้เลยก็ไม่รู้
<laughs> เฮ้ยนั่นไง
นี่ตัวใหม่ตัวใหม่อยู่ตรงนี้
อุ้ยตัวอะไรอ่ะ
มันเหมือนจระเข้เลยอะ
เฮ้ยพี่คิดว่ามันคือเต่าเปล่า
เต่านินจาเหรอ
เฮ้ยหรือมันคือนักมวยไทยอ่ะ
เฮ้ยมันคือเต่านินจาใช่ไหม
เห็นเปล่ามันคาบหัวด้วยนะ <laughs> อาจจะเป็นนักเตะมวยไทยก็ได้นะ
ใช่มันคือเต่านิน ไม่ใช่ไม่ใช่มันคือเต่านินจานี่พี่เคนทางนี้เปิดประตูเข้ามาก่อน
ไปต่อไปต่อ
ห้องนี้ห้องนี้เดินมาเดินมาตรงมาก่อนแล้วก็เอาห้องนี้แล้วกันนี่ห้องนี้อันนี้ยังไม่ได้เก็บใช่เปล่าเจ้าบลูตัวใหม่เจ้าบลูที่ลูกตาหลุดออกมา
อาจื๋ย ขาเป๋ด้วยสงสารจุงอ้าวแปลงไม่ได้ก็เหรอ
เอ้า งานงอกแปลงร่างไม่ได้อีกแล้ว
โอ้ไม่
มาเด้อเอ้ยไอ้ยาทำไมแปลงร่างไม่ได้เนี่ย
จะเจ๊งเบล
ไม่เป็นไรเก็บไปละสะสมไว้ก่อนเป็นคอลเลกชันนะเรากลับไปที่ spawn เหมือนเดิมเนาะทางนี้แล้วพี่เคนทางนี้
ความหวังสุดท้ายเอ้าตัวสุดท้ายต้องแปลงร่างได้นะตัวนี้
ห้องนี้ห้องนี้ นี่ทางนี้ทางนี้สีเขียวแบบนี้นี่เอ้ยที่เคาน์เตอร์ในเคาน์เตอร์พี่เคน
โอ้ยคนขายของ
กล่องไม้พี่เคนเจ้าบลูเอ้ยใส่ชุดอะไรอ่ะสีเหลืองๆอ่ะ
แต่ชุดขายของอะไรอ้าว
อ๋อชุดมิกกี้เมาส์
แปลงร่างไม่ได้เหรอ
เอ้ยมาใส่หูเหมือนมิกกี้เมาส์เลยอ่ะ
ต้องน่ารักแน่ๆเลยอดแปลงเลยอ่ะผมใส่บั๊กทั้งแบบเลยนะวันนี้
เอ้ยเหมือนกับว่ามันแปลงร่างไม่ได้สักตัวเลยอ่ะดูดิ
เสียดายจุง
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็มาดูกันสิว่าวันนี้เราเก็บได้สักเท่าไหร่กันนะ
แต่เราเก็บได้ครบแล้วนะเดี๋ยวเราค่อยมาแปลงวันหลัง
โอเคจ้าวันนี้นะใน map เนี้ยเราก็เก็บเจ้าบลูได้นะคะที่เป็น costume ของมิกกี้เมาส์เนาะแล้วก็เจ้าบลูที่ลูกกระตาหลุดออกมาเนาะแล้วก็ยังมีเจ้าเต่านินจาด้วยนะที่เป็นเจ้าบลูไงแล้วก็มีอแมนด้าด้วยอแมนด้านี่น่าจะเป็นเจ้าจิ้งเหลนส้มหรือเปล่าเนี่ยแล้วก็ใส่ชุด costume ของอแมนด้าเนาะแล้วก็จะเป็นเจ้าบลูสีทองคำค่ะนี่นี่เห็นเปล่ามันเป็นสีทองคำนะ
อุ้ยน่ารักทุกตัวเลยขอบอก
ได้ไม่ได้แปลงร่างเนาะคราวหน้าค่อยมาแปลงร่างกันแล้วกันเนาะก็โอเคค่ะวันนี้เราก็ตามหา skin ใน Roblox ไว้แค่นี้ก่อนเนาะถ้าชอบตามหา skin ที่ลับแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อเนี่ยเล่นเกม Roblox กับไปนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย